ห้องน้ำ
ซื้ออีกหรอ
ทีแรกคิดว่านะ มีเมนูมาใหม่
บอสอ่ะ เขาฝากฝังสแน็คไว้กับพี่ฟ้า ให้ช่วยดูน้องหน่อยช่วยดันน้องหน่อยนะ เดี๋ยวต้องไปคอนเสิร์ตด้วยกันอีกหลายที่ น้องเพิ่งทำเพลงใหม่ออกมา เพราะฉะนั้นอะ เวลาที่มีโมเมนต์อะไรก็ตามมีลูกมีอะไรเงี้ยอย่าคิดเยอะ ฝากฝังเป็นไง <laughs> บอสฝากฝังเมื่อคืนเป็นไงล่ะ <laughs> ไอ้แน็กบอกไม่ได้เลยกู
อยากให้มีจังหวัดจ้างอีกอะ
เออจ้างอีกได้นะ
แสดงกับพี่ฟ้าเนี่ย
มีไง
<laughs> อย่า พอแล้ว ตับพัง อ๋อหมอบอกปอดไม่โอเคปอดโอเคแล้วนะคะดีขึ้นมากเลยแต่ว่าตอนนี้ <laughs> ตับพัง
นี่ไง ชุมพรไหมล่ะชุมพรพิจิตร
ไม่ไลฟ์เมื่อกี้ ที่มันขีดอะเพราะว่า หมอเขาโทรเข้ามีสายเข้า หมอโทรมาตามเมื่อกี้ ก็เลยตัดไป
วันนี้วันที่เท่าไหร่ ต้องจ่ายค่าคอนโดแล้วนี่หว่า
ละนอง ละนองอะเออใช่ ละนองว่าอะไร
แล้วนอนวันที่สี่
สี่ไหน
ธันวา
โอ้โหอีกนาน นานเลย แล้วดูบินมาจากแม่ห้องอุ๊บ
เหรอ หลุดอีกละ
อยากกินอีกอะ
แกะ
ทำไม
หลุดพูดชื่อ ไม่ได้ยิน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  ฟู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  เขาถึงไม่ค่อยอยากจะบอกอะไร ซะแล้วอ่ะ บอสบอกว่ามี มีอะไรไม่อยากไอ้นี่แล้วพอหลุดตลอด
ใช่ไงที่แบบมีปัญหา
ฮะ จะมีเหรอ
ที่มันมี หมี
มันสีนี้ปะ ไม่ว่าสีไหน
ฮ่องกงเอ้า
สีนี้
เนาะ
ทำไมจะใส่แบบนี้หรอ
คุณ
ต้องใส่แบบนี้หรอ
เขาใส่ลายเสือ
ทุกคนอย่าลืมกดตะกร้าชำระเงินนะเมื่อกี้มันขึ้นเตือนพี่ฟ้าว่า
แล้วแม่ไม่ดูว่าไปร้านชานมเขา ใส่ลายเสือเขาเป็นแม่พิมพ์ปะ ก็เลยแต่งอะไรให้มันดูแบบชิคๆน่ารักน่ารัก
แป๊บนึงนะ มันขึ้นเตือนพี่ฟ้าว่าไม่ได้โปรโมทสินค้ากดตะกร้าชำระเงินกันได้นะคะที่ปักอยู่นี้คือชาเขียวชาลอตคุมหิวอิ่มนานแต่ก็อร่อยกินง่าย
อันล่างนะ
เอาอันบนได้ไหม
เออเอามาสองอันก่อน
เออมาสองอันแบบ
ฮัลโหลครับ
ไม่ห้างไม่ห้าง <laughs>
จ้า
เกลียด บางคนไม่ชอบแต่ก็ตามมาดูมันไม่เป็นสัจธรรมเลยค่ะเอาจริงนะ
อ่ะพูดได้เลย หนูอยากได้โปรโมชั่นที่มันมาพร้อมกับ
ไอคนที่บอกว่าไม่ชอบมันลึกๆแล้วชอบเชื่อพี่ฟ้าเหอะ
สิบห้า Pro Max ได้ไหม
ที่พิมพ์พิมพ์มาแบบว่าไม่ค่อยจะน่ารักเนี่ยจริงๆเราชอบ จริงๆเราคือแบบตามติดชีวิตพี่ฟ้ายิ่งกว่าทุกคนอีกนะเนี่ยเชื่อปะ <coughs> ใน แปดพันแปด เนี่ย
ใช่หนูอาจจะไปซื้อแต่หนูจะ
อย่าปฏิเสธหัวใจตัวเองว่าชอบเรา
เปลี่ยนแพ็กเกจของไปซื้อดีกว่าเพราะถ้าหนูเปลี่ยนตอนนี้มันก็พอไปซื้อแล้วมันก็ต้องอัพแพ็กเกจใหม่
ไม่งั้นเธอไม่ มาตามติดชีวิตเราขนาดนี้หรอก
ถูกไหม
เอา คิว อาร์ code ไหมเดี๋ยวให้เข้าด้อม
เร็วๆนี้เลยค่ะ
บาร์โค้ดหรือว่า คิว อาร์ code วะฉันพูดถูกปะ อาจารย์ บาร์ คิวอาร์
คิวอาร์โค้ดถูกแล้วใช่
code ถูกแล้ว แต่มาแหมชอบเราก็บอก อย่ามาปฏิเสธหัวใจตัวเอง
ครับ
อย่างเงี้ยไม่มาตามเสียเวลานั่ง
ครับได้ครับ
คนเราเวลาจะคอมเมนต์อะไรสักอย่างหนึ่งอะมันต้องเสียเวลาในการพิมพ์เข้าใจปะ
ได้ครับแต่ว่าถ้าสมมติว่ามีโปรโมชั่นที่จะซื้อของเครื่องได้
เธอเสียเวลาให้เราขนาดเนี้ยเราต้องสำคัญกับชีวิตเธอมากๆนะเว้ยเอาจริง
โทรมาใหม่ โอเคได้
เธอชอบเราจบ อย่าลืมกดตะกร้าชำระเงินกันด้วยนะครับ ขายจิ้นเนาะ
หนูน้องน้องด้วยปะ
จิ้นมันย่อมาจากอะไร อาจารย์ภาษาอังกฤษอะ
Imagine ไง
imagine
Immer
Imagine
Imagine
ime
Imagine คือการแบบจินตนาการ
เข้าใจคำว่า imagine ไหมมันคือจินตนาการเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
แม่
มันแล้วแต่บุคคลนั้นๆ
เลยครับเพราะว่า
ถ้าเขาไม่อินถ้าเขาไม่ชอบเขาก็ไม่จิ้น
พวกเขาตัวใหม่แต่จะให้คุณเข้าไป
จิ้นมันอยู่ที่ตัวบุคคลอยู่ที่ตัวแฟนคลับไม่ได้อยู่ที่ตัวพี่ฟ้า
เนี่ยแบรนด์เสือเสือพ่นไฟมันจะ
เพราะฉะนั้น ไปศึกษามาใหม่แล้วค่อยมาพิมพ์
เยอะ
โอเคไหม
ส้ม
ไปศึกษามาก่อน
แต่หมี
มันจิ้มจิ้มหรือจิ้ม
จิน
จิน
อิเมจ อิเมจินอิเมจ
Image คือจินตนาการ
ใช่เขาทำอะไรพี่ฟ้าไม่ได้ละพี่ฟ้าอยู่ในจุดที่ มันมันไม่ใช่สตรองนี่แต่ว่ามันสามารถที่จะ
เนี่ยเห็นปะ
ไม่รู้ว่ามันจะจะโกรธไปทำไมอ่ะ จิ้นจิ้นไม่ใช่จิ้มเออมันปลงใช่ มันปลงไปแล้วอ่ะ หรือว่าจิ้ม
ถ้าหนูเป็นผู้ชายคนนี้เป็นแฟนชนิดนี้หนูเลิกนะ
ไปมาเถอะ
ทำไมอ่ะ
การที่เอาหมามานั่ง
ต้องไปเข้าไปศึกษา
เยี่ยม คือไม่ได้เลย
คำว่าจิ้นมาใหม่
แม่กินนี้ด้วย
ชอบ
แต่จริงๆแล้วคืออิงซัน
ก็เลยคิดว่า
ฉันเกลียดคลิปคนที่นางซันอุ้มฉันลงจากเวทีแล้วคนเอาไปใส่เพลงไอ้เนี่ย ทิ้งลูกไม่ใช่สายเลือดในอก
ออกแฟนคลับใส่เหรอไม่ใช่เธอใส่
แฟนคลับ
แล้ววันนี้เกียวคือไม่เล่นกับหนูแล้วนะ
คือไม่ไม่อยากเข้าไอ้นี่เลย
จะไปยุ่งกับหนูแล้วนะ
TikTok เพราะว่าเลื่อนไปเจอแต่คลิปเมื่อคืนโอ้โห งามไส้ ทุกคนอย่าลืมกดตะกร้าชำระเงินหน่อยดูซิ
วันนี้กลับเร็วดีกว่าเพราะจะไปขายของซะหน่อย หาเงินซื้อถั่ว
ช่วยหน่อย
เงินเดือนก็เพิ่งออก ไม่ช่วยซื้อหน่อยไง
ไม่ไหวดิ อิ่มจริงไม่อิ่มก็กินหรอก
ฉันคิดว่ามันอร่อยเหมือน
แล้วหวยออกมาได้ยังไงวะสองศูนย์สองน่าเกลียดมาก
เดี๋ยวกินปุ๊บ
เนี่ยอร่อย
เธอ
มันมีชีส
หวยมันเบิ้ลทั้งบนทั้งล่างเลยอะ
อย่าพูด
<laughs> ซื้อห้าห้ามันออกหกหก
แล้วเมื่อคืน จีจี
ทำไมวะ
ทวี
ถูกหวยกินใช่ไหม ไม่มีเธอรู้ไหมไม่มีใครเอาฉันลงนอกจากเธอนะ
ทำไมอะ
<laughs> คือเมื่อวานไงมึงเอาลงมาจากเวทีอ่ะ ช่วยอิงอิงซื้อหน่อยได้ไหม
เมื่อวานเหมือนฉันจะแป๊กนิดนึงแต่ฉันไม่แป๊ก
เข้าใจว่าอาจจะถูกหวยกิน
ไม่เป็นไรนะเหลือ
ไม่เป็นไรนะ
แต่
ใช่เดี๋ยวพาไปนะ
เอาชาเขียวไปกิน อุดหนุนน้องสาวหน่อยเมื่อกี้น้องสาวมาเปย์
อีนี่มันต้องปล่อย ไปตามธรรมชาติ
อย่าพูดช้ำใจเออ
รถติดไงเมื่อคืนอ่ะจะเอาอาหาร
แล้วเป็นงวดที่ซื้อเยอะที่สุดเลยอะเมื่อวานอะ มั่นใจจัดแปดสามเก้ามาแน่
ไม่กลัวเลยเหรอ
อิงแน็กหลอดเจ้าแม่ ฉันให้พูดเอ่อคนละตัวเลขที่ชอบ ไม่มาเลยสักตัว <laughs> อย่าหาให้แฟนคลับบอกว่าไหนบอกว่าจะให้โชคเอาตังไปซื้อบัตรไปเวียดนาม สรุปหนักกว่าเดิม
ฉันเกือบถูกแล้ว
ไม่มีใครไปแล้วนะเวียดนามอะไม่มีตังค์
ฉันเกือบถูกแล้ว เกือบมาสองวันแล้วไง
โอ้ยยังเหลืองวดวันที่สิบหกอีกเอานะตามนะตาม
ได้เงินสิบหกยี่สิบสามยี่สิบสี่บิน
หกหกมาโอเค หกหกก็คือไม่ได้ให้แต่ว่าเป็นปีหกหก เฮ้ย
หวยมันต้องออกเบิ้ลอยู่แล้วเป็นวันอาทิตย์
เหนื่อยวะ มันไม่มีอะไรทำให้เราเซ็งได้เท่ากับการไม่ถูกหวยนะเว้ยเอาจริง รักใครแล้วก็รักฝังใจ
ฮัลโหลจ้า คอนโดหนูก็ได้ค่ะ
บอสให้แม่น
พี่จริงๆอ่ะมันเป็นสีส้มปะจ๊ะ
บอสถูกเยอะด้วยแหละเมื่อวานอะ อยากบอก เฮ้ยพูดแล้วมันเหนื่อยเหนื่อยจริง
ใช่แต่ว่าหนูหนูจะสั่งเอาสองอันเลยกันแล้วแล้วกันเนาะ เพราะว่าเกิดใส่ไปสนามบิน โอเค
ใช่เขาถูกสองศูนย์น่ะถูกเยอะด้วยบอสอะเมื่อวานอะ ฉันก็ปวดหัวนะแฟนคลับถูกหกหกเพราะว่าฉันเขียนหนึ่งตุลา หกหก เพราะสอยังเอาไปเล่นน่ะ
ก็ถูก
แต่แต่ก็ถูกไงหกหก
หมอยังไม่เรียกเราเหรอ
ฮะ
หมอยังไม่เรียกเหรอ
ยังเมื่อกี้โทรมาถามเรื่องยาเฉย
อุ้ย
ปอดเป็นยังไงบ้างดีขึ้นเรื่อยๆค่ะแต่ว่าวันนี้พี่ฟ้าต้องมาเช็คค่าตับ มาเช็คเลือดเพราะว่า ยาที่กินก็ค่อนข้างที่จะแรงมากๆซึ่งมันก็เวลาเรากินยาเยอะๆมันก็จะส่งผลต่อตับอยู่แล้วในการทำงานของตับ
พี่ว่าฉันอ้วน
โอ้ยกู เมื่อวานก็กินแอลกอฮอล์ฉ่ำไม่ดีนะทุกคนถือเป็นตัวอย่างที่ไม่น่ารักห้ามทำตามนะคะ ไม่สนับสนุนให้ดื่มแอลกอฮอล์
ชุดเมื่อวานเลิกใส่เลย
แต่อย่างพี่ฟ้าชีวิตจริงมันขมไงมันขมกว่าแอลกอฮอล์เยอะ
ที่เราใส่เมื่อคืน โอ้โห เต็มเลยแป้ตลอด คราวที่เราใส่เสื้อตัวนี้ก็แปะ แล้วเช้าตื่นมาหนูตกใจมากอะพี่ฟ้าเมื่อเช้าอะ
ใช่ไหม
เสื้อหนูแดง
เมื่อเช้าตื่นมาอันดับแรกคือหยิบโทรศัพท์ดูก่อน
เมื่อเช้าตื่นมาเสื้อแดงอะ
ว่า อย่าบอกนะเพราะว่าจำไม่ได้เลย ดูก่อนเพราะว่าหลังจากลงเวทีมาจำอะไรไม่ได้เลย
แต่ชอบสุดคือบอสอะเราไปเรียกอิงฟ้ามาจิบจิบกันพอหันไปทีแปะหมด
เต็ม ติ๊กต็อก พี่ฟ้ากินไวน์กับหอยนางรมไม่ได้กินแล้วแบบตรงเนี้ยคือ ร้อนแดงแพ้บ้างไม่รู้
알주는 웃고 좋은데 어떤 재밌는 게 있을까? 우리보다 재밌을까?
ตอนนี้เกียวไม่ไม่ไม่ขอคุยด้วย
รักใครแล้วก็รักฝังใจ
มันจะมันไม่เล่นกับหนูเลยสักวันสองวัน
รักเธอไป
มันไม่เห็นปะล่ะพอหนูหันมาเรียกชื่อมันอะมันรู้ว่าหนูต้องตีมันแน่
แล้วทั้งใจ เห็นแล้วทวิตเมื่อคืนอะ
피씨방이 너무나 아시안 게임.
ๆเราจะไปหายายฟ้าเลย
มันแย่มาก
วิ่งไปหาเยปอเลยเนาะ
어제
ใช่มันรู้ว่าหนูต้องตีมันแน่
근데 거, 거리에서
ชาบอกพี่ฟ้ากินไวน์กับหอยนางรมน่ากลัว
비키니 는 애들 너무 많이 봐 가지고 감을 것
แต่ไม่กี่ก็ไม่ได้ไง
คือหอยนางรมมันมีส่วนผสมเขาไม่ใช่ส่วนผสมเขาเรียกว่ามันมีสรรพคุณที่ทำให้เหมือนแบบว่าผู้ชายอ่ะเขาจะมีความแบบ ฮึกเหิมนิดนึง เนาะเขาเรียกอะไร ใช้คำศัพท์ให้มันดูน่ารัก เอ่อแบบ ตรงนั้นอะฮึกเหิม
เพิ่มสมรรถภาพ
อ่าแต่ของผู้หญิงอะมันไม่น่าไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่าแต่เวลา พี่ฟ้ากินอะมันจะแดงหูจะแดงคอจะแดง อืมน่าจะแพ้ด้วยแหละประเด็นเนี่ยมี ตอนที่ไป อะไรวะที่ไปไปต่างจังหวัดอะเรากิน มันแดงจนเด็กเสิร์ฟอะต้องเอาผ้าเย็นอะมาประคบแบบมันมันมันน่ากลัวมากมันตอนนั้นน่าจะกินไปประมาณเกือบยี่สิบตัวได้
มีเช่นเมื่อคืนดูกัน ผมคุยโทรศัพท์อะไรเมื่อวานมันหนัก
ปกติเขาคนเขาจะกินกันแบบไม่ไม่มันกินเยอะไม่ดีไง
เป็นไรยะ
ก็กินซะ
งานอะไรเนี่ยรีบชี้แจงสิ
ยี่สิบกว่าตัวแล้วมันก็เลยแบบเด็ก
ต้องมีใครต้องวุ่นวาย
เด็กเสิร์ฟพนักงานต้องเอาผ้าเย็นมาประคบแบบสามสองสามชั้นอะประกบเพราะว่ามันร้อนมากน่ากลัวสุดๆก็เลยเข็ดเลย
จะติดโทรศัพท์
เยอะไป อืม รักใครเราก็รักฝังใจ แต่มันอร่อยไงทุกคน อ่านไม่ทันคอมเมนต์ไวมาก แล้ววันนี้วันอะไรอ่ะวันธรรมดาปะ ทำงานหรือเสาร์อาทิตย์
แป๊บนึงนะ
ไม่ไปทำงานกันหรอทุกคนปกติเวลาพี่ฟ้าไลฟ์ช่วงแบบเที่ยงเที่ยงบ่ายๆคนดูจะไม่ได้เยอะมากทำไมวันนี้คนเข้ามาดูเยอะ วันจันทร์ลาออกโอเค ถ้าอยู่กับพี่ไม่ต้องทำงานจะให้อยู่เฉยๆเลยดูซิว่าเราจะเอาอะไรกินกัน เขาไม่ได้ปั่นน้ำทุก เขาเจาะเพดานหรือเจาะฝ้า อยู่โรงพยาบาลทุกคนตอนนี้พี่ฟ้าอยู่โรงพยาบาล รอผลเลือดอยู่
จีจีอ่ะ จุยอ่ะ
เมื่อวานเลยไม่รู้เลยว่าสแน็คกลับยังไง
โนตกับกับโนต
นดนดพากลับเหรออ่ะแล้วนดไม่เมา
เมาแต่ว่าโนตน่าจะเรียกยูดิ
ได้อยู่ อ่า ตลกว่ะ <laughs> นึกภาพ กอดถังขยะ Say hi inter fan ด้วยนะคะ เอ็นดูมากๆเลย เข้ามาดูแต่ก็ไม่รู้พี่ฟ้าพูดอะไร
คือเบิกไม่ได้หรอ
เมื่อย
สองเจ็ด
รักเธอไปแล้วทั้งใจ
สี่ เยโทรมาหาเธอปะ โลสายล่างเก้าสี่ฮัลโหลพี่ต่อ
เธอต้องมา เธอชอบนดเหรอ มีคนบอกว่าเธอเป็นคู่จิ้นใหม่
저 새끼가 일본에 효과 있다고
นี่คุยกับพี่บอก
ดูตาดิ <laughs> แย่มาก ตาบวมปริบ คู่ใหม่มาแรง จับจิ้นหมด โอ้ยปวดหัวว่ะ ใช่ตาตุ่น
네, 햇살이 하나
เดือนนี้มีข่าวดีเยอะแยะมากมายรอติดตาม รอติดตามสดับรับฟังกันนะทุกคน จริงๆมี เอ่อ พรีเซนเตอร์แบรนด์ใหญ่ที่ต่อสัญญาด้วย อันนี้ถือเป็นข่าวดีสุดๆ ดีใจมากๆเลยเวลาที่แบบ มีสินค้าแบรนด์ไหนที่เขาต่อสัญญากับเรา ตอนนี้มีต่อมากกว่า คุณนกอ่ะ เขาโทรมาแล้วอ่ะ มากกว่า สองตัวนะตอนนี้ เท่าที่ทราบ เป็นแบรนด์ใหญ่ทั้งคู่เลย แล้วต่อในที่นี้ก็ต่อโหดด้วย ชื่นชมใน แล้วก็ภูมิใจในตัวแฟนคลับด้วยนะคะ ที่แบบว่ามีงานอะไรก็คือช่วยกันเทรนช่ำช่วยกันแบบโปรโมทช่วยกันทำทุกอย่าง ซึ่ง ขอบคุณมากๆจริงๆเนาะขอบคุณแบบ คือถ้าไม่มีกำลังใจหรือเขาเรียกว่า กองทัพหลังบ้านมันก็ มันก็ไม่ได้ปังขนาดนี้ อยากให้แบบว่าทุกคนภูมิใจในตัวเองกันด้วย สู้มากๆนะอยากจะบอกว่าสู้มากๆไม่ว่างานอะไรก็ตามที่เข้ามา คือไม่มีอะไรที่อยากจะตอบแทนแฟนคลับนอกเหนือจากแบบความภูมิใจอ่ะ อยากให้ภูมิใจอยากให้ ไม่อายใครอ่ะเวลาที่แบบว่ามีเราเป็นศิลปินคนโปรดมีเราเป็นเมนอะไรอย่างเงี้ยแบบ จะตั้งใจพัฒนาฝีมือตัวเองไปเรื่อยๆมีอะไรใหม่ๆให้ทุกคนได้ได้ติดตาม รักนะ
พี่ฟ้า
แต่ว่าช่วงนี้มันก็จะ
เดี๋ยว
จะ
เดี๋ยว
จะฉ่ำอยู่นะเพราะว่า มันอ๋อทุกคนฝากติดตามย้อนหลังอันนี้ด้วยรายการอิงฟ้ามหานะเธอนะคะ อี พี ล่าสุด อี พี สิบสอง ทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมด สิบสาม อี พี ยังเหลืออีกหนึ่ง อี พี เอ่อข่าวดีก็คือเราจะมี อิงฟ้ามหานะเธอซีซั่นสอง ต่อก็ต้องขอบคุณพี่วูดดี้ด้วยนะคะแต่ว่าเราจะได้ถ่ายกันเมื่อไหร่นั้นก็ต้องรอดูว่าซีซั่นสองจะมาตอนไหนแต่ว่ารูปแบบรายการจะเปลี่ยนไป แรงขึ้นแซ่บขึ้น ม่วนขึ้นแล้วก็พี่วูดดี้โพสต์ไปแล้วก็คืองานเหมือนเป็นแบบว่ามาพูดคุยซึ่งจะมีชาลอตด้วยอิงฟ้าชาลอตสำหรับเหมือนเป็นทอล์กโชว์ ให้ทุกคนรอติดตามดูด้วยนะคะว่าเราจะไปพูดคุยกันเรื่องอะไรแชร์มุมมองความคิดเรื่องอะไรบ้างอะไรเงี้ย ต้องไปแล้วนะทุกคนเมื่อกี้เขาโทรมาตามแล้ว Have a good day guys. Thank you for give love everything. ขอบคุณสำหรับของขวัญขอบคุณสำหรับเอ่อ
ฮัลโหล
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ครับ
เอ่อขอบคุณสำหรับการสั่งซื้อสินค้าทุกออเดอร์ด้วยนะคะรู้ว่าแบบตอนนี้ทุกคนน่าจะแห้งกรอบกันอยู่พอสมควรแต่ว่า
ได้ครับ
เอาเท่าที่ไหวนะจ๊ะเราก็แซวไปงั้นแหละ รักทุกคนมากๆนะคะตารางงานสามารถติดตามได้ที่เอ่อบ้านหลักพี่ฟ้านะคะโพสต์เลยแล้วน่าจะลงอยู่ว่าแบบ เดือนนี้เราจะได้เจอกันน้อยส่วนมากจะเป็นงานซีเคร็ตแล้วก็เป็นงานที่แบบ แฟนคลับไม่ได้ไม่ได้ไปหาได้แต่ก็อยากให้รู้ว่า คิดถึงตลอด นะคะ บาย